สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่ง Reaction กันนะครับ วันนี้มีเพลงมาฝากอีกแล้วนะครับ จากทุกคนที่คอมเมนต์มาทีแรกคุณหนึ่งก็งงเหมือนกันนะ ขออะไรมีมีคนขอเพลงมาเยอะมากเลยบางมีคนหนึ่งบอกว่าน้ำส้มน้ำแดงน้ำส้มน้ำส้มแดงอะไรเม้นผิดหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่าอย่างนี้นะแต่คนหนึ่งก็เลย แล้วก็พิมพ์ว่าน้ำแดงขอขอน้ำแดงน้ำส้มอย่างเงี้ย เออไม่บอกขอเพลงนะขอขอน้ำแดงน้ำส้ม เออ คนนี้ก็เอ๊ะมันเป็นอะไรก็เลยลองพิมพ์ดูเอ้า มีเพลงนี่เหรอเพลงนี้น้ำแดงน้ำส้ม ไม่ธรรมดา ก็เลยมาลอง reaction กันนะครับนะ โอ้โห โอเคเราลองฟังกันดูเนาะ <laughs> ฟังพร้อมกันมันจะเป็นเพลงได้ไงน้ำแดงน้ำส้ม โอเค พร้อมเราไป reaction กันนะครับกับเพลงนี้ น้ำแดงน้ำส้ม <laughs> พร้อม ไปฮะ เฮ้อ น้ำแดงน้ำส้มฮะ ไอ้ผมทรงผม ไม่ธรรมดาเนี่ย
คำสมิดา สวัสดีค่ะ
คัสมิดาสวัสดีครับ
แต่กระเป๋าไม่มียา ชอบไปแล้วชดา กูชอบดาราไมดาวิกาอัมพัชลาภามินพิชยาบุ๋มปนัดดามาอนภา
เออ โอ้โห
เนยโชติกาอภิสดา
ดาราดังๆทั้งนั้น
อุลสยายา บินชนิดา ปอยติชดา คิดหอหวัง
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงง่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำลือลวงเอามึงไปควงอยู่ในพี่แกงเดี๋ยวเธอท่ามาเดี๋ยวเธอท่าตั้งแข่งเอาไงกันวะไอ้เหี้ย
อืม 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 เออ
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงมีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงมีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงมีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง
ส่วงกันนะส่วง
เล่นเฮียอะไรเนี่ย
โอ้โห
กูไม่ตลกด้วยนะไอสัตว์
ไอ้ยา อยากสีเหลือง
ไอ้ยา
เยลโลฮาแนวไว้ซะเลยเป่าวงจริงเจ้ากินไข่เต่าส่วงแม่จังเจ้าชอบเล่งปอกเก้ง
โอ้โห
ผงทางธุรกิจสีเทาตองเด็กติดยาตรงมาเป็นเอเย่งเย็กแม่เล้าโอนเหนื่อยแทบตายหัวใจจะวายคอออกซิเจนอาม่าหรือเรามานองพีกายโอ้ยไม่สบายขอบีโทเฟง
โดนช้อนแกล้งกูโดนช้อนแกล้งโทรบอกแกล้งให้มีมาแม่ใส่สะบงแต่พลสแลง คุยยม ตะวัสกันสเปาตะวัสกันสเปายายากูไม่ใช่ชัวในกระเพรากูไม่ใช่ชัวในกระเพรายายากูไม่ใช่ชัวในกระเพรากูไม่ใช่ชัวในกระเพรายายา
โอ้ ไม่ธรรมดาจริงๆ อื้อหื อ
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำหรือลวงเอามึงไปคั่วอยู่ไงพี่แกงเดี๋ยวได้ท่ามาเดี๋ยวได้ท่าตั้งแข่งเอาไงกันวะไอ้เหี้ย
กินน้ำส้มเลยกินน้ำแดง
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงมีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงมีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงมีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง
ไอ้ยา โอ้โห อืมมีเอาตังค์ปิวเลยนะตังค์ปลอมทั้งนั้นเลย เฮ้ย โอ้โห มันครับมัน บอกตรงคนดูเก้าล้านนะ โอ้โหไม่ธรรมดาน้ำแดงน้ำส้มที่เรียกว่าเป็นเพลงได้ไงอ๋อมันเป็นคำอ่ะกินน้ำแดงไม่กินน้ำส้มกินน้ำส้มไม่กินน้ำแดงอะไรแบบเนี้ย <laughs> โอ้โห ก็บอกว่ามันต้องแหวกแนวนะเพลงนะคนคนดูถึงจะดูมากๆอย่างเงี้ยเออมันดูแปลกๆแต่มันมีเขาเรียกว่าอะไรอะมันสนุกสนานไปในตัวของตัวเพลงอยู่แล้วนะครับดนตรีก็สนุกแล้วก็คนร้องก็ร้องแบบได้ได้ใจมากเลยแต่ตามแนวเลยตามสไตล์ของตัวเองเลย แต่เป็นเพลงที่สนุกมากๆเลยนะครับนะโอ้เยี่ยมมากเลยนะครับนะ มีโอกาสได้ฟังก็ถือว่าทำให้คนหนึ่งได้เปิดโลกกว้างมากเลยนะว่าเออเพลงต่างๆมัน ไม่จำเป็นต้องแบบอ่า จังหวะพออะไรเคิมเสียงดีอะไรเว่อร์อะไรต่างๆมันแบบทุกอย่างมัน ถ้าเป็นเพลงอะมันมันมันบอกได้ยากหมดเลย แค่ฟังแล้วสนุกฟังแล้วเข้าใจฟังแล้วถูกใจคนดู แล้วก็แปลกแปลกแล้วก็ มันได้ประเด็นมันได้ รสชาติรสนิยมแบบ ตามคนฟังอ่ะมัน คนชอบดูก็คือประมาณนี้แหละนะครับ คืออันไหนที่มันแบบว่าแปลกแล้วมันมันไม่ได้เลยก็ไม่ก็ไม่ชอบหรอกแต่บางครั้งอันที่เพลงดูแปลกๆแต่ มันเป็นมันได้อ่ะมันได้หมดเลยอ่ะนะครับ ถือว่าเก่งนะเก่งมากๆเลยนะครับเยี่ยมมากนะครับสนับสนุนให้ทุกคนนะครับวัยรุ่นสมัยนี้ อ่ากล้าแสดงออกรีวิวเพลงต่อไปเลยแล้วกันนะครับอ่าเอาทำเพลงต่อไปนะครับอ่า เพื่อให้ ดันตัวเองมีประสบการณ์ไม่แน่อาจเป็นดาราหรือเป็นเน็ตไอดอลหรือเป็นนักร้องในในสไตล์ของตัวเองนะครับ เห็นนักร้องดารากันหลายๆคนเนาะก็เป็นในแนวของตัวเอง นะครับ อย่างแรปเปอร์มีใครบ้างอะนะอิสลิตต่างๆ หรือใครต่างๆเนาะ ก็ทำด้วยตัวเองไม่มีค่ายแต่ทำด้วยตัวเองนั่นแหละ เพลงแต่งเองลงเองได้ตังค์คนเดียวนะครับ ถือว่า เก่งมากๆนะก็เป็นเพลงที่ ทุกคนน่ะ นะสามารถทำได้ทุกคนอยู่ที่เราต้องกล้าทำครับ แล้วเพลงก็จะออกมาได้อย่าง สมบูรณ์แบบได้ดีที่สุดนะครับ โอเค ชอบมากนะครับ อยากให้คุณหนึ่ง reaction เพลงไหน คอมเมนต์มาบอกเลยแล้วกันเนี่ยแล้วก็จะมา reaction ในเพลงต่อๆไปนะครับ แล้วก็ฟังเพลงใหม่ไปด้วย เดี๋ยวคุณหนึ่งก็จะก๊อปเพลงใหม่ๆลงใน อ่าเขาเรียกว่าอะไร ในแฟลชไดรฟ์เพื่อไปเปิดที่ในรถยนต์ของตัวเองเวลาขับรถไปไกลๆต่างๆก็ฟังเพลงใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับฟังเพลงเก่ามันก็ มันก็มันก็น่ามันก็เบื่อเนาะเราต้องโหลดเพลงใหม่อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ
Nope.
โอเค วันนี้เพียงนี้ฝากกดติดตามช่องคุณหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นด้วยกันนะครับ อยากอยากให้คุณหนึ่ง reaction เพลงไหน คอมเมนต์มาบอกเลยด้วยกันสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ